สาย
ปลาคังครับ
ปล่อยเขา
ปลาคัง ขัวใหม่ๆครับพี่น้องเฮานะครับ อันนี้จะเป็นหอยเดือครับผม หอยเดือ เห็ดไข่ จักบาท อ้าวครับผมสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้นะครับพามาสำรวจตลาดนะครับปลายเดือนกันยานะครับ ตลาด ลานดอกจานนะครับหม่องเก่าหม่องครับ อาหารตามฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวเราพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่ามันสิมีอิหยังนะครับ แต่ก็สิมีแนวอยู่แนวกินนะครับ แนวอยู่แนวกินพื้นบ้านพื้นเมืองเฮานี่แหละของป่านะครับ ที่ข้ามฝั่งข้ามฟากมาจาก เพื่อนบ้านนะครับไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับมื้อนี้ ครับผม มาฮอดมาถึงแล้วครับ ตลาดลานดอกจานนะครับ สัญลักษณ์ก็จะมีต้นจานนะครับต้นจานใหญ่นะครับ อยู่ริมฝั่งโขงแล้วครับนี่ นะครับยามนั้นก็สิออกดอก นะครับพุ่มดอกจานนะครับ อยู่ข้างๆนะครับกับ สถานที่ทางราชการนะครับ สถานที่ทางราชการของฝั่งประเทศไทย นะครับ ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ จุดผ่อนปรนหน้าอำเภอเขมราฐนะครับ ฝั่งโขงแหละครับนะ พี่น้องปองปายนะครับฝั่งลาว นะครับเดินทางมานะครับโดยเรือข้ามฟากข้ามฝั่งแล้วครับ ช่วงนี้น้ำก็ขึ้นอยู่ครับบ่คันได้ลดครับพี่น้อง นะครับนี่ จุดชมวิวนะครับฝั่งโขงตลาดลานดอกจานครับ นะติดฝั่งโขงริมห้วยริมน้ำนะครับ เรือ พี่น้องเรากำลังมาแล้วครับ พี่น้องป้องปายเรา มากับตรวจนะครับ ตรวจก่อนนะครับ พี่น้องเรานะครับฟังนะครับ ด่านจุดตรวจจุดผ่อนปรนนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับฝั่งเขมราฐนะครับพี่น้องมานะครับก็ต้อง ตามธรรมเนียมนะครับ ตามธรรมเนียมนะครับ อันนี้ก็คือ พี่น้องเราข้ามฝั่งมานะครับ โอเคครับ วันเสาร์วันเสาร์ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งครับ
เอาจังหกก่อน บ่แล้วบ่ได้นี่ โอ้ว่ากันไปว่าไปตัดไหม
ย่างเบิ่งก่อนจักเที่ยวครับ
อันยายดองบ่มาขายของบ่ บ่ยายดองเฮ็ดหยังอะ
โอ้ช่วงนี้มันอยู่ในกินหลาย
คือบ่ไรแล้วมาขายของ
นะครับ ตลาดบ่ใหญ่ครับ
เออแล้วมาเนี่ยไป ก่อนมาทำ
ครับผม หลังจากพี่น้องเฮานะครับฝั่งสปป.ลาวนะครับ เดินขึ้นฝั่งมาถึงนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ตลาดประชารัฐนะครับ ท้องถิ่นสุขใจนะครับตลาดลานดอกจานนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ผ้านะครับผ้า เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับเนาะ นะครับนี่น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง มึงยาย ได้ผักอะไรมากิน
120เด้อค่ะเด้อกิโล120
ถุงเจ้าบาทเนี่ยครับบักพริก
9 บาท
เจ้าบาทมันบ่
ถุงละ9 บาท
เดี๋ยวผมมาเอา
10 บาทบ่
โอ้ย กิโลผู้ใดเนาะออก
มันก็10คือกัน
กิโลมันออกบ่ครับเนี่ย
กำลังอันนี้โอ้ย
มันบ่ออก
อันหนูบ่เอาอันนี้นะหนูสิเอาแต่ผักอันนี้ได้บ่ใส่กับผักอันเอาผักอันนี้ออกก็ได้
เดินไปครับ
มันย่านข่อยเก็บผลมันหวดน้ำกบใส่ปาดปาด
<laughs>
ไปนี้ไว้
นี่เห็ด เห็ดหยังนะครับแม่นี่
เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่
80 บาท
80 บาทครับ อันผักกิโล กิโลญี่ปุ่นกบ
โปมกบหน้าค่ะกับปูนา
ปูนากบหน้าปูนาครับ อันนี้จะเป็นปู นะครับ เป็นปูครับพี่น้อง นะ โอ้ใส่
ตัวนี้ 20 บาทค่ะตัวนี้50 บาท
ใส่เนาะ เห็ดปวกก็มีนะพี่น้องนานี่นะครับนานี่เห็ดปวกก็ยังมีนะครับ
อ่า
เห็ดปวกใหม่ๆนะครับ เห็ดปวกใหม่ๆครับ หล่อตั๊กแตนก็มีครับ
สูตรตั๊กแตนจ้า
มาเด้อมาเด้อนะครับ พี่น้องเฮาผู้ใดสนจิตสนใจนะครับมาเลือกซื้อเลือกหาเอานะครับ ตลาดลานดอกจานนะครับ การตรวจคน จุดผ่อนปรนอำเภอ เขมราฐนะครับนั่นตลาดลานดอกจานงามๆครับ เห็ดไข่ก็งามพุ่นนะ เบิ่งเอาครับ เห็ดไข่ จักบาทละครับนี่แม่
180
180นะครับงามๆเลย มาเลือกบังครับไม่ไหม้ผมครับกำลังล้างครับ กำลังล้างนะครับกำลังล้าง เอาไปกับล้างอีกจักหน่อยครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้เลยครับ เห็ดไข่ เราเลือกซื้อเลือกหาแล้วครับ
เคยบีบแล้วดมมันนะ จับบีบแล้วดมมันเข้าตามันเจ็บใส่หม่องอื่นก็บ่เข้าเนาะเพราะว่า
น้องวัว
เข้าตา
ครับ
แม่น
ใหม่ๆแล้วครับเนี่ย
ปวกจูมใหม่ๆค่ะ
เห็ดปวกจูมใหม่ๆครับผม เอาครับเนี่ยพี่น้อง
เออ
ใหม่ๆเลยเห็ดปวกจุ่มๆงามๆนะครับ ต่อเนาะ
เป็นตอหลุมตอหน่อยตอใหญ่จ้าแม่งแข้งเป็นโลครึ่งโลก็มีจ้า
น้องวัว
มีน่องงัวสมองงัวจ้า
น้องวัวสมองวัว ร้านครับร้านค้าครับพี่น้อง ทางนี้นะครับมาเบิ่งครับนี่ปลาโค้งครับพี่น้อง ปลาคลัง
เดี๋ยวผมแยกไปครับ
นะครับ ใหญ่เลย ปลาแม่น้ำโขงครับ
มันหน่อยคือ
สดๆ
ไม่ใส่
ปลาข้างครับ
ปล่อยเขา
เอาใหม่อันนั้น มันที่นี่วะ
ปลาคลัง
วันคือ ปลาคังครับ
ครับปลาคลัง
เขาเรียก
โลละจักบาทครับมัน300กว่า นะครับข้างบนก็มีครับปลากรายครับ
ปลาคลังปลาคลังเขาเรียก
ปลากรายแม่น้ำโขงครับนะ ก็ซื้อเลือกหาเอานะครับ นะครับ นี่เป็นหอยหอมนะครับหอยหอมหอยเดือ นะครับหอยหอม นะครับหอยหอม หอยหอมหอย หมายทอดนะครับ อันนี้จะเป็นหอยเดือครับผม หอยเดือ
อีโปมด้วยค่ะน้องใหม่ๆจ้า ใส่ขี้เหลวก็มีจ้า
นะครับ หอยเดือ นะครับ หอยสองชนิดนะครับนี่ครับ เป็นจิโปมครับจิโปมจิรอครับใส่ขี้แล้วก็มี นะครับนี่จะเป็นซุ่มใส่ขี้แล้ว
แก้ขี้เหลวก็130จ้าแก้ใหม่ๆค่ะ
อันนี้ 130 บาทครับมาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง นะครับ มีตัวเป็นๆนะครับจักตัวครับเนี่ย
100ตัวค่ะ
100ตัว นะ
130ค่ะ
130นะครับ100ตัวต่อ130บาทนะครับ นะจิรอครับ เห็ดไข่
พี่โปมเด้อค่ะเด้อ
นะครับอันนี้เห็ดไข่ครับ ไข่ น้ำเพิงนะครับน้ำเพิงมีเบิร์ดนะครับในอยู่ในกิน นะครับ นะครับ นี่บักบกนะครับ นะครับ บักบกบ้านเฮาครับ นะ หลายอย่างหลายแนวครับ นะใครมักหยังมักกินอยากกินหยังก็มาหาเบิ่งเอานะครับ มาเบิ่งเอายามมื้อเช้าๆนะครับพี่น้องยังบ่ทันเดินทางมาถึงนะครับมื้อแลงก็จะมีถนน คนเดินนะครับถนนคนเดินเขมราฐนะครับมา
หมอสุเวชก็ไกลกว่า
เลือกซื้อเลือกหาเลือกเบิ่งกัน อ่ะครับพี่น้องนะครับ หลังจากย่างเบิ่งตลาดนะครับเขมราฐนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยครับเด้อนะครับมีโอกาสมาเลือกซื้อเลือกหาครับตลาดลานดอกจานนะครับ ริมฝั่งนะครับริมฝั่งโขงนะครับ รับมือนี้นะครับขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้านะครับพ้อกันใหม่ครับผม รับมือนี้สวัสดีครับ โอเคครับ